ครับสวัสดีครับนานาคน วันนี้เรามัวแต่ไลฟ์สด แมคโครก็ไม่มาแมคโครก็มา กำลังทำงานปลาเข้าพอดีครับหมานมหมานก็เบิ่งเอาแล้วพี่น้องเลย โอ้ยหมานคักหมานเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องกระพงก็ขาดไปสามสี่ตัว มีแต่หูใหญ่ครับสอมแตะย่อครับเบิ่งในไลฟ์สดก็สิหูครับ กระพงขาดอย่างเดียวเอาพี่น้อง ชมกันครับ ผลงานมือนี้ ที่เป็นเส้นใด สวยสดงดงามหมาน เอาพี่น้อง เต็มถังอะยะเนี่ยพี่น้อง นี่ สดสดเลยเห็นบ่ครับ โอ้ยหุ่นสดสดเลยเห็นบ่ครับนี่ ยังอาปากของงาของงาอยู่พี่น้องหุ่นหุ่น ใหม่ๆสดสดเลยว่าจะใส่น้ำแข็งเลยพี่น้องหุ่นน่ะ ปลาหมานคักหมานเนี่ยหมานอีหลีออหรอโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยป่านี่ตัวงาม คักขนาดคักขนาด หากินหมานคักคักอีหลีนี่นี่หุ่นน่ะ ตัวใหญ่เลยหุ่นน่ะ กำลังอาปากงามงามเลยพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่งามงามหุ่นน่ะ ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างก็มีแล้วพี่น้องเนาะนี่ ตัวงามนี่หัว เขียวเขียวข้างสีชมพูสีชมพูนี่ ใหญ่ซ่อนอยู่ข้างล่างก็มีเด้อพี่น้อง หลายคักหลายแน่ ใหม่ๆเลย มันละตายก็มีเด้อพี่น้องเด้อหุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่พี่น้อง หุ่น หุ่น คักขนาดปลาตะเพียนก็ตัวงามหุ่นน่ะ เฮ้ยหุ่น พี่น้องนี่ ตัวนี้ยังคักเด้อพี่น้องนี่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  โอ้ยผมก็จับยาก อืมนี่นี่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ยังคักเด้อพี่น้องเลยโอ้ จับยากครับ นี่ เป็นจังไดพี่น้องพูดนะ จับขึ้นมาแล้วโอ้ยอันอืดอันลายมีแต่แมงงามๆครับ คักคักคักพี่น้องพูด โพดโพดโพดเอาเหลือ คักขนาด ผลงานของเขากับประมาณนี้แหละครับ หมานคักหมานคัก โอ้ยสุดยอดดีๆ ถือก็ถือคักถือแน่มือนี่ในไร่สดก็ ถือเกียร์เป็นสีบก็มีครับพับย่อขึ้นเลยครับ สะดุ้งก็ขาด สอมตะย่อครับปลากระพงบ่ได้ครับ ได้แต่พญสามารถเนาะพญสามารถได้กระพงตัวหนึ่งเนาะ นอกนั้นก็บ่ได้เลย ผมบ่ได้ได้แต่ปองขาดได้แต่ปองขาดครับ เอา อย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยครับ ผมมีไผต่อยทายให้ทายเองครับมาส่งผลงานครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากคลิปไว้ด้วยฝากไลฟ์สดด้วยครับแอกกระดอกกระเดียครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันไลฟ์สดหน้าด้วยครับบ๊ายบายฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะคน